วันนี้ค่ะแอมมิตซูนะคะจะพามาชมกับตัวจริงของเจ้าไททันรุ่น Ultra นะคะใครที่ยังไม่เคยเห็นคลิปนี้แอมพาไปชมกันเลยเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับด้านหน้าค่ะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบใหม่แล้วออกแบบใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะก็จะมีโลโก้มิตซูแบบนี้ปั๊มมาให้จากทางโรงงานเลยก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบเป็นสายเท่สายสปอร์ตก็รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งตัวเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะซึ่งตัวนี้เรียกว่าความปลอดภัยครบครันกันเลยทีเดียวกล้องทั้งด้านหน้าแล้วก็กล้องทั้งด้านหลังเดี๋ยวในคลิปเดี๋ยวแอมจะพาไปชมด้านในนะคะว่ามันจะมีความคมชัดมากน้อยขนาดไหนทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นไฟไฟหน้าเนาะไฟด้านหน้านะคะจะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะก็ให้มาถึงสามดวงด้วยกันแล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกระจังด้านหน้ามาพร้อมกับสีโครเมียมแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเราจะไปดูคันทางด้านข้างกันบ้างนะคะความปลอดภัยของตัวนี้ค่ะราคาที่เพิ่มมาเนาะตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างที่กระจกด้านข้างนะคะก็ช่วยให้เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่ว่าจะรถด้านหน้าหรือรถด้านหลังก็จะมองเห็นได้แบบว่าในระยะไกลนะคะก็จะเพิ่มความปลอดภัยตรงนี้มากขึ้นเราจะได้รู้ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาเนาะต่อไปค่ะส่วนปุ่มนี้นะคะก็มาพร้อมกับด้วยความที่คันนี้ค่ะกุญแจของเขาจะเป็น เค โอ เอส เนาะกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส ก็คือเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ซึ่งข้อดีของปุ่มเปิดที่มือจับนะคะเวลาที่เราถือกุญแจอยู่หรือกุญแจอยู่ใกล้ตัวหรือจะอยู่ในกระเป๋าก็แล้วแต่นะคะเราสามารถล็อกรถได้เลยกุญแจนี่นะ เราสามารถกดล็อกรถแบบนี้ได้เลย ของมิตซูค่ะถ้ารถล็อกแล้วเราสังเกตได้ง่ายๆคือกระจกด้านข้างจะพับเข้าไปแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่พับก็แสดงว่าอาจจะเกิดกรณีอื่นๆเช่นเราอาจจะลืมกุญแจไว้ข้างในเนาะส่วนตัวนี้ค่ะถ้าเกิดกรณีที่ว่า แบตมันหมดนะคะเราก็ยังมีวิธีสำรองก็คือสามารถใช้กุญแจนะคะใช้วิธีแมนนวลนะคะเปิดรถหรือล็อกรถได้เลยแบบนี้นะคะหรือแบบนี้นะคะเราก็จะคงมีสำรองไว้ด้วยกรณีที่เกิดแบตหมดจริงๆเนาะหรือถ่านหมดจริงๆอย่างนี้นะคะแล้ววิธีการเปิดค่ะนอกจากที่จะเปิดจากกุญแจได้แล้วเราก็เปิดจากเบ้ามือจับตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับด้านข้างนะคะตรงกระจกด้านข้างมีระบบเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาที่จะอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ของกระจกนั่นเองเห็นไหมคะ ตัวนี้นะหรือเวลาที่มีรถเข้ามาใกล้ๆนะคะก็จะมีเสียงเตือนนั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาถัดมาค่ะด้วยความที่รถตัวนี้ค่ะเป็นรถยกสูงก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้ตกแต่งด้วยสีโครเมียมเนาะสีเงินนะคะเราก็จะสามารถขึ้นไปได้ง่ายพร้อมกับมีที่จับด้วยนะไม่ต้องกลัวว่าเออขึ้นจะส่งตัวไม่ได้เรามีที่จับมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอันนะคะตัวนี้ตัวที่จับเดี๋ยวจะมีทั้งหมดเจ็ดอันแล้วก็ปุ่มกดสตาร์ทเนาะเราจะไม่ได้ใช้กุญแจเปิดนะคะเราจะใช้เป็นระบบ push start นะคะซึ่งจะอยู่ตรงกลาง อ่า อันนี้ก็คือสตาร์ทแล้วนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการกดปุ่ม push start ไม่ต้องใช้กุญแจเปิดแล้วเนาะ ส่วนอย่างเราเป็นผู้หญิงเนาะ เวลาเราจะปรับเบาะค่ะ คันนี้ค่ะ ตัว Ultra เนี่ยปรับเบาะก็จะเป็นแบบเบาะไฟฟ้าแล้ว สมมุติเรามามองไม่เห็นเนาะ แล้วก็เป็นปรับเป็นเบาะไฟฟ้าได้เลยเห็นไหมรถ มันยกขึ้นแล้ว อ่า มันก็จะปรับได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ก็คือเวลาที่มีโทรศัพท์เข้ามาเราก็สามารถกดรับสายได้นะคะ หรือว่าเวลาที่เราฟังเพลงขับรถไปฟังเพลงไปก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้อีกด้วยนะคะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังถัดไปซ้ายขวาได้ ส่วนหน้าจอนะคะ เวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยก็จะมีรูปรถไททันขึ้นมาเลยนะคะ แบบนี้เดี๋ยวนะ อ่า คอยดูนะคะนี่ไง จะเป็นรูปรถไททันขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะเพิ่มความสวยงาม เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอที่สามารถรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto อีกด้วยนะคะ ก็สามารถเชื่อมกับไททันคันนี้ได้นะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ก็จะเป็นระบบออโต้นะคะ ก็สามารถปรับแยกแอร์ซ้ายขวานะคะ ฝั่งทางซ้ายก็สามารถปรับอุณหภูมิกันได้ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ แล้วก็จะมีด้านหน้านะคะสามารถใช้โทรศัพท์ที่รองรับ wireless charge ก็สามารถใช้ในคันนี้ได้เนาะนะคะ ก็สามารถเอามาชาร์จด้านหน้าตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบชาร์จแบตด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลัง แล้วก็พวงมาลัยนะคะ นอกจากเป็น multifunction แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็เบาะนะคะ เบาะทั้งในรถเลย ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของ Airbag นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra จะมี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ลูกนะคะ ด้านหน้าคนขับซ้ายขวานะคะ ตรงทางด้านข้างนะคะ ทางคนขับแล้วก็คนนั่งทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีด้านบนนะคะ ก็จะมีที่ดูดอากาศให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะคะ เวลาคนนั่งด้านหลังเนาะก็ไม่ต้องแย่งสายชาร์จกันนะคะ ตอนนี้โทรศัพท์เผื่อแบตหมดเนาะขับรถไปเที่ยวกันค่ะ ก็จะมีที่ชาร์จ สิบสอง โวลต์ด้วยนะคะ สามารถใช้ Type C Type A Type C ได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องห่วงชาร์จแบตได้ตลอดเวลาไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของทางด้านหลังค่ะ ก็จะมีบันไดเผื่อเอาไว้ปีนเนาะเวลาขึ้นรถนะคะ ก็จะมีอย่างที่แอมบอกค่ะ ก็จะมีกล้องรอบคันกล้องด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเสริมความปลอดภัยเวลาที่ถอยหลัง หรือว่ามีรถมาทางด้านหลัง มาใกล้ๆ ก็จะมีระบบเตือนนะคะ มาด้านข้างมาด้านหลังเนี่ยจะมีระบบเตือนขึ้นมา แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นกล้องมองหลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ล็อกประตูกระบะฝาท้าย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาขโมยไฟท้าย อันนี้เอ็มก็พาชมเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยตัวจริง Ultra นะคะ ในรุ่นไททันรุ่น Ultra นะคะ วันนี้เอ็มก็พามาชมตัวจริงนะคะ ก็ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือโปรโมชั่นแคมเปญเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ที่ทุกช่องทางเลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.